เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่คือเคล็ดลับของชีวิตที่ดี และมีความสุขจริง ๆ วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์กันเลยครับ
คำถามนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงถามตัวเองมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับ เงินทองเหรอ ชื่อเสียงหรือว่าอะไรกันแน่ แต่รู้ไหมครับว่ามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ใช้เวลาหาคำตอบเรื่องนี้ นานถึง แปดสิบ ปี แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอาจจะทำให้เราต้องทึ่งไปเลยก็ได้
เอาละครับ การเดินทางเพื่อไขปริศนานี้เริ่มต้นขึ้นยังไง เรามาดูกันดีกว่า ว่าจุดเริ่มต้นของงานวิจัยครั้งประวัติศาสตร์นี้มันน่าสนใจขนาดไหน
เรื่องมันเริ่มในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ครับ ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งที่ตั้งโจทย์สุดท้าทายขึ้นมา พวกเขาอยากจะรู้ให้ได้เลยว่า อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเติบโตไปมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขจริง ๆ วิธีการของพวกเขาก็เลยโอ้โหทะเยอทะยานมากครับ คือตัดสินใจติดตามชีวิตของชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งไปตลอดทั้งชีวิตของพวกเขาเลย
โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราจะไปทำความรู้จักกับผู้เข้าร่วม สอง คนแรกที่ชีวิตของพวกเขานี่ เหมือนจะเดินกันคนละเส้นทางเลย คนแรกชื่อกอดฟรีครับ มาจากครอบครัวที่เอ่อเรียกได้ว่ามีปัญหาเยอะเลย ส่วนอีกคนคือจอห์นที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมไปหมด ถ้าให้เดากันเล่นๆ หลายคนก็คงคิดว่าอนาคตของสองคนนี้น่าจะพอเดาออกแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งนี่เลยครับคือสมมติฐานแรกที่นักวิจัยตั้งเอาไว้ และในช่วงแรก ๆ ของการศึกษานะครับ ผลที่ออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะยิ่งตอกย้ำความเชื่อของทุกคนเลยว่า ผืนเพนี่แหละคือตัวกำหนดทุกอย่างจริง
แต่แล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับ โลกเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ สอง การศึกษาต้องหยุดไปชั่วคราวเลย แล้วชีวิตของชายหนุ่มทุกคนก็เปลี่ยนไปตลอดกาลทั้งกอดฟรีและก็จอห์นเนี่ยก็ต้องออกไปรบ ซึ่งนี่แหละครับ คือบททดสอบของจริงครั้งแรกในชีวิตของพวกเขา แล้วผลลัพธ์ในช่วงสงคราม ก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดไว้เป๊ะเลยครับ จอห์นเนี่ยโดดเด่นมาก ได้รับเหรียญกล้าหาญได้เลื่อนยศ ในขณะที่กอดฟรีก็ยังคงเป็นแค่พลทหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
มาถึงจุดนี้ดูเหมือนว่าคำตอบจะชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ว่าชะตาชีวิตคนเราเนี่ยถูกกำหนดไว้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดมา แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ใช่แล้วครับ เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะว่าหลายสิบปีผ่านไป พอนักวิจัยกลับไปดูชีวิตของพวกเขาอีกครั้งนะ พวกเขาก็ได้เจอกับความจริงที่ โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วมันก็เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาลเลย
เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเลยครับ จากเสียงปืนในสงครามโลก ข้ามมาสู่ยุค เซเวนตี้ส์ ที่โลกเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ และก็ในช่วงเวลานี้เองครับ ที่ปริศนาของชีวิตที่ดี ค่อยๆ เริ่มคลี่คลายออกมา
และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันกลับตาลปัตรแบบสุดๆ ก็อดฟรีย์จำได้ไหมครับ ชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะไม่มีอนาคตคนนั้น เขากลับกลายเป็นแพทย์ที่ประสบความสำเร็จ มีครอบครัวที่มีความสุขมากๆ ส่วนจอห์นคนที่ใครๆก็คิดว่าจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ กลับต้องหย่าร้าง กลายเป็นคนโดดเดี่ยว แล้วก็เต็มไปด้วยความผิดหวังในชีวิต พอสมมติฐานแรกที่ว่าพื้นเพคือทุกสิ่ง มันพังทลายลงไปแบบนี้ นักวิจัยก็เลยต้องกลับมาตั้งคำถามกันใหม่หมดเลยครับ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบหลังจากนั้น คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย
โอเค ถ้าไม่ใช่พื้นเพครอบครัว แล้วมันคืออะไรกันแน่ อะไรคือหัวใจสำคัญของชีวิตที่ดี คำตอบที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วครับ
คำตอบมันซ่อนอยู่ในระยะเวลาของการศึกษานี่แหละครับ แปด ทศวรรษ หรือกว่า แปดสิบ ปี ลองคิดดูสิครับ การตามติดชีวิตคนคนหนึ่งยาวนานขนาดนี้ มันทำให้นักวิจัยมองเห็นภาพรวมของทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่ความสำเร็จฉาบฉวยในช่วงสั้นๆ
และนี่คือข้อสรุปที่ทรงพลังที่สุดจากการศึกษากว่า แปดสิบ ปีครับ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่มันคือ คุณภาพของความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนี้แหละ ที่เป็นตัวกำหนดความสุขและสุขภาพที่ดีไปตลอดทั้งชีวิตของเรา
หนึ่งในผู้อำนวยการของโครงการวิจัยนี้สรุปไว้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าอิทธิพลที่สำคัญที่สุดต่อชีวิตที่รุ่งเรืองคือความรัก แต่ว่านะครับ ความรักในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ความรักแบบหนุ่มสาวนะ แต่มันหมายถึงความผูกพันที่อบอุ่นกับทุกคนในชีวิตของเราเลย
แล้วความสัมพันธ์แบบไหนล่ะ ที่สำคัญ ก็คือทุกรูปแบบเลยครับ การศึกษานี้พบว่ามันคือความผูกพันที่อบอุ่นและแน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อนสนิท เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่คนในชุมชนที่เราอยู่
และนี่คือข้อค้นพบที่น่าทึ่งที่สุดเลยก็ว่าได้ คือเขาพบว่าคนที่พอใจกับความสัมพันธ์ของตัวเองมากที่สุดในวัย ห้าสิบ ปีเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจในวัย แปดสิบ ปี คือมันเชื่อมโยงกันแบบชัดเจนมากๆเลยครับ บทเรียนจากการศึกษายาวนานกว่า แปดสิบ ปีนี้ ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ ว่าในชีวิตของเราตอนนี้ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มันเข้มแข็งและมีความหมายมากแค่ไหน เพราะนั่นอาจจะเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดที่เรามีอยู่เลยก็ได้ครับ